I
โอเคนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Werrahot เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนตัดคลิปอีกแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนนะ โอเคท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นตอนเปิดคลิปแล้วนะก็ mark อะไรให้เสร็จให้เป็นที่เรียบร้อยนะใน mark ไอ้พวกเนี้ย โอเคนะครับผมนะจากต้นคลิปนะครับผมนะก็จะเป็นดาวเนาะแล้วก็เพิ่มพื้นที่สี่เหลี่ยมลงมาครับผมนะปรับให้มันกลายเป็นสีดำ อย่างนี้เลยเนี่ยกดตรง ไอ้นี่นะแล้วก็ปรับเป็นสีดำ แล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ครับผม เอ้ยเรายังยังไม่เพิ่มเอฟเฟกต์ยังไม่เพิ่มเอฟเฟกต์ เราต้อง เลื่อนให้มัน มาหยุดตรงที่เรา mark ไว้ก่อน ประมาณตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยประมาณนี้ โอเค นี่นะประมาณตรงนี้นะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วครับผมกดบวกเอฟเฟกต์ไปเลยแล้วก็ขั้นตอนนะครับ แล้วก็สนามดาวอย่างง่ายแล้วก็บวกมาตรฐานไปเลยนะ นี่ครับผมจากนั้นเรามาไอ้ตรงสีฟ้าๆนะนี่มันจะมีเขียวขาวฟ้าให้เรามาที่สีฟ้านะครับผม จากนั้นให้เรากดตรงนี้ครับผมบวกไป จากนั้นเรากดมาอย่างนี้ อย่างนี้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 มาถึงจนสุดเลยนะเกือบสุด ให้เรากดบวกนะครับผมแล้วก็ เคลื่อนย้ายตำแหน่งไปสักพันหนึ่ง พันหนึ่งพันหนึ่งพอไหมวะ เออเร็วไปไหมวะเนี่ยเดี๋ยวไปหนึ่งนะขอดูกัน อุ้ยเร็วไป สักประมาณห้าร้อยก็ได้ครับ สักประมาณห้าร้อย เออเนี่ยแหละ จากนั้นนะครับผมเราก็จะเขียนว่าอะไรของอะไรก็ได้นะ แต่ผมจะเขียนว่า my clan นะครับผม my แล้วก็ clan ปรับเป็นสีขาว ปึ๊บอย่างนี้ขยาย เสร็จ จะใส่เอฟเฟกต์เขย่าอะไร อะไรก็ว่าไป นะแล้วผมจะมาสอนเขย่านะ ให้เรากดมาที่ย้ายแปลงครับผมแล้วก็มาที่สั่นนะครับแล้วก็ตั้งค่ามาตรฐานมาเลย คือทุกอันเราจะใช้ตั้งค่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เพราะอันอื่นผมใช้ไม่เป็นนะ อันนี้ก็ปรับสักประมาณนี้กัน มันสั่นน้อยไปนี่สักร้อยแปดสิบ อุ้ยร้อยแปดสิบแรงไป เอาสัก ห้าสิบ เออห้าสิบห้าสิบครับผมห้าสิบพอดีแล้วก็มาที่ย้ายเปลี่ยนแปลงมาที่แกว่งครับผม ตั้งค่ามาตรฐานมา แล้วก็อันนี้ เอ่อมาที่ห้าสิบเหมือนกัน ตรงนี้ก็เลื่อนไปนะครับผมให้มันไปถึง สามนะครับผม เอ้ยสี่ก็ได้ อันนี้ก็ไปที่สี่ครับผม สี่ เฮ้ยช้าไป ประมาณนี้ เออเนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม นี่ประมาณนี้เลย ปรับตามเลยนะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นความถี่นะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด มุมก็จะเป็นติดลบสี่ มุมสองนี่เป็น สี่จุดศูนย์ เหมือนกัน เป็น เอ้ย เป็น เป็น สี่จุดศูนย์ ไอ้มุมหนึ่งเนี่ยเป็นติดลบ สี่จุดศูนย์ นะ เป็นติดลบกับไม่ติดลบนะ โอเคนะ ก็จะได้ประมาณนี้ จะใส่เอฟเฟกต์อะไรแล้วแต่ก็ว่าไป นะครับผม นะ ตัดตรงนี้ทิ้ง ผมจะใส่เป็นโลโก้ clan นะตรงนี้นะ โอเค ผมไปเอาโลโก้ clan มาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการบวกมาอย่างนี้เลย บวกนี้ ตรงนี้เราก็จะบวกให้มันลง แล้วก็ปรับตรงนี้ครับผม ให้นี้มาสุดนะ เลื่อนตรงนี้มาสุดปุ๊บ อันนี้ขึ้นไป แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็คัดลอกเส้นโค้ง อ่ะ จากนั้นตามมาอีกที่หนึ่ง มานี่อีก เอาลงมาอีก เออ เอาลงมาอีก ไม่ต้องขึ้นมา ลงไปอีก เอาลงให้มันสุดนะ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ วางเส้นโค้ง เสร็จแล้วครับผม ตรงนี้ นี่ครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ถึงนี้ มาแค่ตรงนี้นะ ชิบหายแล้วเส้นโค้ง โอเค โอเค โอ้ ขอโทษด้วยครับ ผมทำผิดนะ วางเส้นโค้งใหม่ นี่ประมาณตรงนี้นะ จากนั้นให้เรากดเข้ามาไอตัวสีเหลืองๆตัวหนังสือเรานะครับผม มาที่แกว่งนะครับผม กดสามจุดข้างบนแล้วก็คัดลอกเอฟเฟกต์มา เอามาวางใส่ตัวนี้นะครับผม เพื่อที่จะให้มันหมุนๆหน่อย เออ มันนิ่งๆ มันไม่สวยนี่ ดูดูดู เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบความเอียงๆนิดนึงนะ ซึ่งอันนี้กับ คลิปที่ผมพาสอนตัดอยู่นี้กับคลิปไอ้ตรงหน้าปกมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมมาตัดคนละคลิปนะ โอเค เราจะเอาคนผู้หญิงนะครับผม หรือว่าเจ๋ง เออ ชื่อมันอย่างจ้าบเลย โอเค เราจะนับนะครับผมนะ สี่ฉาก เอ้ยไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้ยไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ห้าฉากก่อนค่อยตัดนะครับ นี่นะครับผม คือเราจะนับนับไอ้ตรงช่องว่างเนี่ยนะ ช่องว่างนี้คือหนึ่ง ช่องว่างนี้คือสอง ช่องว่างนี้คือสาม ช่องว่างนี้คือสี่ ช่องว่างนี้คือห้า โอเคนะครับ ซึ่งช่องว่างแรกเนี่ย เราจะตัดไปเลยนะ เราจะมาเน้นตรงตรงนี้กันนะครับ เราก็จะมาตรงนี้ครับผม บวกไว้เป็นธรรมดา บวกไว้เป็นธรรมดา ส่วนในสามอันตรงเนี้ย อันนี้จะเริ่มซูม ซูมใกล้ๆ ซูมใกล้กว่านี้ เสร็จแล้วครับผม ต่อมาไอ้นี่ก็ธรรมดา ธรรมดา ส่วนตัวนี้ครับผม เอียง เอียง เอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวาอีกรอบนึง เออ ประมาณนี้ จากนั้นก็จำไอ้เส้นโค้งที่ผมบอกให้คัดลอกมาใช่ไหมครับ วางใส่ทุกอันเลยครับ ขั้นตอนนี้อาจจะดูยาก แต่ถ้าคุณทำจนชินแล้ว ถ้าทำหลายๆอันไปน่ะ คือมันจะง่ายไปดู เอ้ย ง่าย ง่ายไปเลย ง่ายไปดูเหี้ยอะไร ง่ายไปเลยนะครับ โอเคมา วางเสร็จ เนี่ย มันแป๊บเดียวเองนะท่านผู้ชมนะ เออ เนี่ย ดู อ่ะดู นี่ อันนี้คือยังไม่ใส่กระตุกนะ อันนี้คือแค่ซูมเฉยๆนะ ก็เท่แล้วนะ เออ อย่างจ้าบเลยพี่น้อง แล้วก็จะตัดอย่างนี้ครับผม โอเค จากนั้นเรามาทำอีกรูปหนึ่ง เราจะเป็นใครดีนะ เอาเป็นพ่อหนุ่มกล้ามแล้วกัน เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้าช่องตัด ครับผม นี่นะ คือมันทำไม่ยากเลยนะ ซึ่งผมกลัวคลิปมันจะนาน ผมก็ขอตัดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าคลิปมันจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลย
I